หัวข้อ เก้าจุดสี่ สมการเชิงอนุพันธ์ในรูปแบบของสมการเชิงเส้น สมการเชิงเส้นก็หมายถึงสมการที่มีรูปแบบเป็น dy by dx บวก pxy เท่ากับ qx จัดรูปแบบให้เป็นโครงสร้างแบบนี้ ผลเฉลยทั่วไปก็จะมีสูตรเป็น y เท่ากับ หนึ่ง ส่วนมิวเนี่ยมิวก็มาจากตัวประกอบอินทิเกรตนี่แหละ อินทิเกรตมิวคูณ qx เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำงานนะในการหาผลเฉลยในรูปแบบของสมการเชิงเส้น ขั้นที่ หนึ่ง ก็จัดรูปพีชคณิตหาให้เจอว่า px qx คืออะไรนะหาตัวนี้ก่อน ต่อไปก็อินทิเกรต px dx หมายถึงตัวนี้หาตัวมิวนะถัดไปหาพจน์ตัวนี้นะเอามิวคูณกับ qx อินทิเกรตดูได้อะไร เสร็จแล้วก็แทนค่าสูตรทั้งหมดนะก็จะได้ผลเฉลยของสมการเชิงเส้น ตัวอย่าง เก้าจุดสี่จุดหนึ่งจุดหนึ่ง dy by dx ลบ สอง เอ็กซ์ วาย เท่ากับ x จัดรูปแล้วนะ px ก็มีสูตรเป็นลบ สอง x qx ก็มีสูตรเป็น x หาตัวนี้ก่อน อินทิเกรต px dx ได้เป็นลบ x กำลังสอง ถัดไปก็หาตัวประกอบอินทิเกรตทีละขั้นทีละตอนอย่างนี้นะ ได้ตัวมิวละนะ e ยกกำลังลบ x กำลังสอง ต่อไปเอามิวกับ qx คูณกันแล้วอินทิเกรตดูว่ามีค่าเท่าไหร่ อินทิเกรต e กำลังลบ x กำลังสอง x dx นะเราก็เอา x dx เปลี่ยนตัวแปรเป็น d ของลบ x กำลังสองก็หารทิ้งด้วยลบสองอินทิเกรตออกมาแล้วนะ ค่าคงตัวไม่ต้องเอานะ ค่าคงตัว c ไม่ต้องเอานะ ไม่ต้องมาบวก c ตัวนี้ไม่เอา ต่อไปนะผลเฉลยทั่วไปอ้างสูตรเลย หนึ่ง ส่วนมิวนะอินทิเกรตมิวคูณ qx dx ตรงนี้ต้องมีค่าคงตัวนะเพราะการหาผลเฉลยของสมการเชิงเส้นมองเป็นขั้นตอน หนึ่ง ส่วนมิวอันนี้เราอินทิเกรตไว้แล้วในขั้นตอนนี้นะมาแทนค่า ค่าคงตัวนะเพราะการหาผลเฉลยของสมการเชิงเส้นก็เป็นสูตรนะแล้วเอาสูตรนั้นมาเป็นขั้นตอนในการคำนวณกัน ตัวอย่าง เก้าจุดสี่จุดหนึ่งจุดสอง จากสมการตัวนี้ m dx บวก หนึ่ง dy นะ m ในที่นี้คือ y cos x ลบ sec กำลัง สอง x จัดรูปพีชคณิตเนี่ยก็ dy by dx สัมประสิทธิ์ของ y คือ cos x ด้านนี้ก็มองเป็น qx เนี่ยตกลงได้แล้ว px คือ cos x qx คือ sec กำลัง สอง x หาตัวประกอบอินทิเกรตก่อนว่ามิวมีค่าเท่าไหร่นะอินทิเกรตนะ cos x e ยกกำลังอินทิเกรต cos x อินทิเกรต cos x ได้ log absolute sin e กำลัง log absolute sin ฐาน e ได้ตัวเดิมคือ absolute sin แต่คำนวณขั้นถัดไปเอาแต่พจน์ของไซน์มาใช้ก็พอนะ เพราะว่าผลเฉลยเอาแค่รูปแบบเดียวก็พอ ผลเฉลยทั่วไปนะตัวนี้ต้องจำกันนิดหนึ่งนะหนึ่งส่วนมิว อินทิเกรตมิวคูณ qx dx บวกค่าคงตัว จะเขียนเป็น c เฉยๆหรือ c หนึ่งก็ได้นะอินทิเกรตมิว qx dx นะก็คือพจน์นี้ sec กำลังสองเราก็มองเป็นหนึ่งส่วน cos กำลังสอง หนึ่งส่วน cos กำลังสองก็คือ cos กำลังลบสอง sin x dx จับคู่แล้วก็เป็น d cos นะแต่ diff cos ได้ลบ sin เพราะฉะนั้นพจน์ตัวนี้มีลบข้างหน้าอินทิเกรตขณะนี้มองโครงสร้างเหมือนกับเนี่ย u กำลังลบสอง du เพราะฉะนั้นอินทิเกรตก็ได้พจน์นี้ หนึ่งส่วน cos หนึ่งส่วน sin นะ จัดรูปกันแล้วนะก็ตัวนี้มาจากหนึ่งส่วนมิวนะ อินทิเกรต มิวคูณ qx dx ได้แล้วอย่าลืมค่าคงตัว ปันผลเฉลยทั่วไปของสมการเชิงเส้นตัวนี้เนี่ยนะ ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนก็คือหา px qx หาตัวประกอบอินทิเกรต อินทิเกรตมิวคูณ qx นะทำงานเป็นขั้นเป็นตอนจนก็ได้ผลเฉลยทั่วไปคือตัวนี้ ตัวอย่าง เก้าจุดสี่จุดสอง ให้หาผลเฉลยเฉพาะของสมการเชิงอนุพันธ์ตัวนี้นะ x y บวก x บวก x กำลังสอง dx อันนี้ก็มองเหมือนกับ m dx ลบทิ้งด้วย หนึ่งบวก x กำลังสอง dy เมื่อ x เท่ากับ root สาม y มีค่าเป็น หนึ่ง จัดรูปให้รูปแบบมาตรฐาน dy by dx เนี่ย pxy qx ได้ตัว p ละ จาก px ไปหาตัวประกอบอินทิเกรตเนี่ยก็อินทิเกรต px dx เนี่ยมิวเท่ากับ e ยกกำลังอินทิเกรต px dx อินทิเกรตเสร็จแล้วนะย้ายกำลังเข้าไปใน log ก็เป็น log ของหนึ่งบวก x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งส่วนสอง e ยกกำลัง log อะไรก็ตามฐาน e ได้ตัวเดิมเพราะตัวนี้ก็คือตัวมิว ต่อไปแทนค่าสูตรนะหนึ่งส่วนมิวอินทิเกรตมิว qx dx มิวคูณกับ qx นะ ตัวนี้มาจากมิวตัวนี้มาจาก q การอินทิเกรตก็เปลี่ยนตัวแปร x dx เปลี่ยนเป็น d ของหนึ่งบวก x กำลังสองนะแต่มันเกินมาสองก็หารทิ้งหน้าอินทิกรัลตัวนี้เพราะโครงสร้างตัวนี้ก็คืออินทิเกรตเนี่ยมองเป็น u กำลังลบหนึ่งส่วนสอง du อินทิเกรตแล้วได้พจน์นี้ นะตอนนี้ได้ของครบหมดแล้วนะหนึ่งส่วนมิว อินทิเกรตเนี่ยมิวคูณ qx เรียบร้อยแล้วคูณเข้ามา อันนี้ก็เป็นผลเฉลยทั่วไปก่อนเพราะติดค่าคงตัว เมื่อ x เป็นรูทสาม y มีค่าเป็นหนึ่งนะแทนค่าในสมการหาค่า c ได้ c เป็นลบสามส่วนสอง เพราะการหาผลเฉลยของสมการเชิงเส้นนั้นน่ะหนึ่งจัดรูปเป็นมาตรฐาน สอง หา px qx ให้เจอ สาม อินทิเกรต px dx ซะก่อนนะเสร็จแล้วก็เอามายกกำลังที่ตัว e ได้เป็นตัวมิว ต่อไปก็หาพจน์นี้ก่อนอินทิเกรตมิว qx dx นะหาตัวเนี้ยเป็นขั้นเป็นตอนหาให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมาสรุปเป็นสูตรนะจะได้เขียนน้อยลงนะไม่งั้นทุกคนจะต้องลอกตัวนี้ลงมาเรื่อยๆนะแยกทำงานเป็นขั้นเป็นตอนนะจนกระทั่งได้พจน์นี้แล้ว หาค่าคงตัว c คืออะไรก็แทนค่ากัน สมการอีกรูปแบบหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนตัวแปรแล้วกลายเป็นสมการเชิงเส้นแบบเมื่อตะกี้นี้ได้นั่นนะนะก็คือสมการแบร์นูรี นะรูปแบบของสมการแบร์นูรีก็หมายถึง dy by dx บวก pxy เท่ากับ qx y กำลัง n เห็นไหมถ้า n เป็นศูนย์ y กำลังศูนย์ก็หนึ่งก็คือสมการเชิงเส้นเมื่อตะกี้นี่กรณี n เป็นหนึ่งเนี่ยรูปแบบสมการแบร์นูรี pxy qxy ก็เพียงแต่ย้ายข้างมา ด้านนี้เป็นศูนย์มันก็คือสมการเชิงเส้นชนิดหนึ่งใช้สูตรเมื่อตะกี้นี้ได้เลยนะ ตอนนี้เราจะดูในกรณีที่ n ไม่เป็นศูนย์ n ไม่เป็นหนึ่งกรณีที่ n ไม่เท่ากับศูนย์ n ไม่เท่ากับหนึ่งให้เปลี่ยนตัวแปลว่า z เท่ากับ y ยกกำลังหนึ่งลบ n พอแทนค่าแบบนี้แล้ว dx by dz เนี่ยก็หนึ่งลบ n y กำลังหนึ่งลบ n ลบหนึ่งก็เหลือ y กำลังลบ n ตัวนี้มาจากกฎลูกโซ่นะ dy by dx แทนค่านะ dy by dx นะแทนค่า dy by dx ในเทอมของ dz by dx แทนค่าและจัดรูปกัน ทั้งโครงสร้างใหม่ก็จะกลายเป็น dz by dx ตัวนี้คือสัมประสิทธิ์ของ z ก็มอง นะคล้ายๆกับสัมประสิทธิ์ของสมการเชิงเส้นแบบเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่ากลายเป็นพจน์ของหนึ่งลบ npx ทั้งหมดนี้ก็มองเป็นเนี่ยถ้าเทียบกับสมการเชิงเส้นแบบธรรมดาก็ qx ชนิดหนึ่ง แต่ถ้าเป็นสมการแบร์นูรีจัดรูปแล้วจะกลายเป็น dz by dx นะสัมประสิทธิ์ของ z คือหนึ่งลบ n คูณ px ฟังก์ชันทางด้านนี้ก็หนึ่งลบ n คูณ qx เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นสมการเชิงเส้นแล้ว นะใช้สูตรก่อนหน้านี้ได้เลย ตัวอย่าง เก้าจุดสี่จุดสาม หนึ่งบวก x กำลังสอง dy by dx บวก xy เท่ากับ x กำลังสาม y กำลังสามจัดรูปกันแล้วนะจัดรูปกันแล้วก็เป็น y กำลังลบสาม dy by dx จัดรูปตัวนี้นะ x ส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง y กำลังลบสองแทนค่านะแทนค่านี้ก็จัดรูปพิชคณิตนะแทนค่าละ z เท่ากับ y กำลังลบสอง dz by dx นะตัวอย่างนี้ก็นะเน้นการจัดรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าใครจะใช้สูตรสำเร็จรูปหน้าเมื่อกี้นี้ก็ทำงานต่อได้เลยได้ dz by dx ละเนี่ยแทนค่าตัวนี้ในสมการของโจทย์เนี่ย y กำลังลบสาม dy by dx ก็คือลบหนึ่งส่วนสอง dz by dx ถัดไปนะ y กำลังลบสองเฉยๆก็คือ z แต่เมื่อก็เราสมมติตัวแปรไว้นะด้านนี้นิ่งเหมือนเดิมนะโครงสร้างขณะนี้นะ dz by dx สัมประสิทธิ์ของ z คือตัวนี้มีเครื่องหมายลบด้วยนะ ฟังก์ชันทางด้านนี้นะก็เลยเรียกชื่อใหม่ว่า px คือ qx คือ ต่อไปก็ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนคือ อินทิเกรต px dx ก่อนมีค่าเท่าไหร่ อินทิเกรต px dx มีค่าเป็นลบ log หนึ่งบวก x กำลังสองเอาลบเข้าไปใน log ก็กลายเป็น log ของหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง e ยกกำลัง log อะไรฐาน e ได้ตัวเดิมก็แปลว่ามิวมีค่าเท่านี้เพราะตอนนี้เราได้ตัวประกอบอินทิเกรตละได้ตัวมิวละต่อไปก็แทนค่าสูตรกันเลยเนี่ย z คือหนึ่งส่วนมิวอินทิเกรตมิวคูณ qx บวกค่าคงตัวเพราะความสำคัญตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปแยกคิดตัวนี้นะการเขียนของเราก็น้อยลงอันนี้เป็นตำราก็เลยลอกมาทุกบรรทัดทำงานจริงคำนวณตัวนี้ก่อนนะมิวคูณ qx dx รวมเทอมกันแล้วก็กลายเป็น สอง x กำลังสาม หนึ่งบวก x กำลังสองส่วนสองทุกคนต้องทบทวนอินทิเกรตนะเทคนิคอินทิเกรตต่างๆนะตอนนี้แยกเป็นเศษส่วนย่อยพจน์นี้อินทิเกรตและได้ log หนึ่งบวก x กำลังสองพจน์นี้มาจากการอินทิเกรตธรรมดานะเปลี่ยนตัวแปรเพราะฉะนั้นพจน์แรกอินทิเกรตได้แล้วนะพจน์ที่สองอินทิเกรตได้แล้วหนึ่งส่วนมิวเข้ามาคูณนะกระจายกัน เพราะฉะนั้นผลเฉลยทั่วไปของสมการแบร์นูลีนะตอนจะตอบอย่าลืมว่าต้องเปลี่ยน z กลับมาเป็น y ของเดิม z มันคือ y กำลังลบสอง y กำลังลบสองก็คือหนึ่งส่วน y กำลังสองเพราะฉะนั้นจัดรูปพิชคณิตนะ เขียนได้นะ จัดรูปแล้วก็ย้ายข้างมา บางครั้งถ้าเราทำแล้วไม่ตรงเฉลยท้ายเล่มก็ลองดูว่ามีการจัดรูปคูณตลอดย้ายข้างยังไงนะ แต่เขียนได้หลายแบบ ตัวอย่าง เก้าจุดสี่จุดสี่ dy by dx สัมประสิทธิ์ของ y ขณะนี้คือ หนึ่งส่วน สอง x ด้านนี้มี y ปรากฏด้วย x ส่วน y กำลัง สาม ให้หาผลเฉลยเฉพาะเมื่อ x เป็น หนึ่ง y มีค่าเป็น สอง จัดรูปกันแล้วนะ จัดรูปก็เป็น y กำลัง สาม dy by dx หนึ่งส่วน สอง x y กำลัง สี่ ด้านนี้ x เฉยๆเนี่ย จัดรูปแล้วก็เปลี่ยนตัวแปร z เท่ากับ y กำลัง สี่ อันนี้ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนให้เห็นชัดเจนนะ ถ้าใครจำสูตรสำเร็จรูปแทนค่าเลยก็ได้เหมือนกัน dz by dx เนี่ยก็คือ สี่ y กำลัง สาม dy by dx เนี่ยตัวเนี้ยต้องการให้เห็นว่ามันจะไปตรงกับโครงสร้างตัวนี้พอดีตรงกัน พอแทนค่าไปแล้วนะ y กำลัง สาม dy by dx ก็คือ dz ส่วน สี่ กลายมาเป็นพจน์นี้ y กำลัง สี่ คือ z เฉยๆ ก็เพราะว่าเราเป็นคนเลือกไว้เอง เพราะฉะนั้นสมการใหม่ที่เกิดขึ้น เราจะมองว่าเป็นสมการเชิงเส้น ตัวแปร z กับตัวแปร x สัมประสิทธิ์ของ z เฉยๆ คือ สอง ส่วน x มองเป็น px ฟังก์ชันทางด้านนี้มองเป็น qx การทำงานเป็นขั้นเป็นตอนก็ หา px เจอแล้ว อินทิเกรต px dx ได้เป็น สอง log absolute x สอง log absolute x คือ log x กำลัง สอง e กำลัง log x กำลัง สอง ฐาน e ได้ตัวเดิมคือ x กำลัง สอง แปลว่า มิวเท่ากับ x กำลัง สอง สูตรนี้ สูตรสมการเชิงเส้น หนึ่ง ส่วนมิวอินทิเกรตมิวคูณ qx dx แล้วก็อย่าลืมมีบวกค่าคงตัว ทำงานจริงแนะนำให้คิดตัวนี้แยกไว้ต่างหากนะ จะได้เขียนน้อยลงอ่ะนะ อันนี้เป็นตำราก็เลย copy มาเรื่อยๆนะ อินทิเกรตตัวนี้ก่อนนะ มิวคือ x กำลัง สอง qx คือ สี่ x เป็น สี่ x กำลัง สาม อินทิเกรตแล้วก็เป็น x กำลัง สี่ มิวคือ x กำลัง สอง ก็คูณเข้ามา ก็แปลว่า z เท่ากับตัวนี้ ให้แทน z เท่ากับ y กำลัง สี่ พอแทน z เท่ากับ y กำลัง สี่ แล้วก็เอา x กำลัง สอง คูณไขว้มา ได้เป็นสมการตัวนี้ x เป็น หนึ่ง y เป็น สอง เงื่อนไขเริ่มต้น แทนค่าไปแล้วแก้สมการหาค่า c c มีค่าเป็น สิบห้า นะ ผลผลเฉลยเฉพาะเนี่ยค่าคงตัวถูกแทนที่แล้วก็เรียกผลเฉลยเฉพาะ ผลเฉลยเฉพาะก็คือ x กำลัง สอง y กำลัง สี่ มีค่าเท่ากับ x กำลัง สี่ บวก สิบห้า นะอันนี้ก็เป็นผลเฉลยของสมการแบร์นูลีนะสำหรับบทที่ เก้า นะก็มีเนื้อหาก็คือสมการ แบบแยกตัวแปร สมการเอกพันธ์ สมการแม่นตรงนะถ้าไม่แม่นตรงหาตัวประกอบอินทิเกรตมาคูณ แล้วก็หัวข้อ เก้าจุดสี่ สมการเชิงเส้น หรือสมการแบร์นูลีจัดรูปพีชคณิตแล้วเปลี่ยนเป็นสมการเชิงเส้นนะเนื้อหาสุดท้ายของ วิชา Calculus นะ สองสามศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สาม นะสำหรับนิสิตทุกคนก็ เอาเพียงเท่านี้